สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสบ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชาย เน้นเป็นงานไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็น ยู เอส เอ เป็นล็อตงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ สามสิบบาทนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชาย
ค่ะ
เน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นิดนึง
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดคล้ายๆกับผ้าหนาปานกลางนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรวมผ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวแรกค่ะพี่แอลค่ะลีมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวแรกก็ลีมาเลยนะคะ
ยังไงคะ ลีมาเลย ใช่ค่ะสกอตแบบนี้ก็มีมานะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวฟังไม่ผิดค่ะสำหรับกระสอบนี้สำหรับรหัสนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาเพียง
ค่ะ ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเองเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้เรามีสินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่างานหมวดนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมา ลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าจะเรียกว่าผ้าหนาปานกลางได้ไหมคะเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับคอตตอนหนาเป็นคล้ายๆกับกึ่งอ่าสำลีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคืออยู่
ปัญหาปานกลาง
อ่ะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเยอะๆกันไปเลยสุดคุ้มกันไปเลยอย่ารอช้า
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้ซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อ
ค่ะ
สองหมื่น เพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็ได้นะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้ววันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด แล้วลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือน อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี หกห้า แล้วลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ สนใจรายการไหนโปรโมชั่นของเดือนนี้ค่ะ เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสามารถซื้อสต็อกไว้ได้ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ชอบเป็นไซส์งานไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าจ๋าผู้ชายไซส์ประมาณไซส์
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
L ไซส์เอ็กซ์
ได้ค่ะ
แอล นะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากแนะนำเลยแล้วก็เป็นเนื้อผ้าหนาพอดีพองามนะลูกค้าจ๋าคือไม่ได้หนามากนะสามารถใส่ได้ทุกฤดูเลยสำหรับเนื้อผ้าแบบนี้แต่ว่าเกรด
ใช่ค่ะ ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ กระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีสันมีคละมาเลยนะคะ มีสีพื้นมีลายสก๊อตนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีคละเคล้าอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆค่าโทนสี
ค่ะ
ค่าส่งค่าสายค่ารูปแบบแล้วก็ค่าแบรนด์แต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นโซนงานญี่ปุ่นค่ะมาบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากฐานผลิตของเขาทั่วโลกค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องฐานผลิตของเขาแต่ยังไงก็คุ้มค่ะ
ค่ะ
สามพั พันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดจ้าลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะคุณภาพเกรด A ของบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะแนะนำงานตัวนี้ได้นะคะไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ L ขึ้นนะคะลูกค้าจ๋าเน้น L เป็นหลักนะคะ
ใช่ ค่ะก็อยู่ในไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าแต่สตาร์ทตั้งแต่ไซส์ L ขออนุญาต่
ใช
เริ่มแต่ไซส์
ค่ะ
L แต่ว่าอาจจะมี M หลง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 มาอาจจะมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีมาบ้างเลือกโทนสีค่ะนะคะ
ค่ะ อามีติดมาค่ะ มีทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีพื้นมีมาโทนลายมีมาลูกค้าจ๋ามีสไตล์แบบว่าลายดอกมีมาลายทหารมีมานะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ามีคละอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องรูปแบบค่ะนะคะ
ทุกรูปแบบมาเลยจ้าลูกค้าจ๋าสิเอาแบบใดคะเพียง
แบบแขนสั้นแขนยาวนะคะเป็นแบบลายนะลูกค้าจ๋ามีทุกลวดลายมีทุกโทนสีนะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะมาหมดเลยอุ้ย
มาจ้ามาจ้ารูปแบบค่ะ ค่ะ
Uniqlo นะงานอเมริกาก็จริงแต่ว่ายังมี
ค่ะ
Uniqlo ลงลงมาอาจจะมีมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องสไตล์ค่ะนางค่ะ
ค่ะ มีทุกสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าอันเปลี่ยนตากล่องซะบ่เนาะ <laughs> มีทุกสไตล์นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะหลากหลายสไตล์หลากหลายแบบหลากหลายแฟชั่นอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆมีทุกอย่างเลยนะคะนางคุณภาพค่ะ
ค่ะ เกรด A ค่ะ
เอาดีๆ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 คุณภาพค่ะนางค่ะ
เกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามที่แจ้ง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอคอเปื้อนคอดำคอเหลืองมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าสนใจนะคะก็สามารถซี
มีบ้างค่ะ
เอฟได้เลยนะคะ
อุ้ยมีอันนี้ปนมาหนึ่งตัวนะคะของผู้หญิง
เดรสหลงๆ
จ้ะ
สงสัยพนักงานคัดแยกจะหิวข้าวนะ
ตาลาย
ตาลายหิวข้าวแล้วนะแบรนด์ที่เราเจอค่ะลูกค้าจ๋าที่เราเจอนะคะก็จะเป็นของ Uniqlo มีโอนาวีมานะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ลีค่ะ
ลี
แล้วก็อะไรอีกนะคะ
หรือว่าจะเป็น
ด็อกเกอร์ค่ะ
อ่าหรือว่าจะเป็น
อะไรอีกนะคะเมื่อกี้ตากล้องหลากหลายมากนะคะ
อุ้ย เยอะอยู่นะเราอุ้ยตัวนี้สวยค่ะเป็นแบบว่า detail และสไตล์ของเขาค่ะขาวตัดเทาหรือเรียบหวานๆสไตล์แบบนี้ก็มีอ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวสำหรับหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าอาขายอ่ะไซส์ใหญ่ๆอยู่แล้วลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปขายได้นะคะยิ่งเป็นงานหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋ารีดขึ้นมานะเอาไปซักเอาไปรีดค่ะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนยิ่งเป็นไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไป
ค่ะ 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 ค่ะ
up ทำราคาได้ต้นทุนสามสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ได้ค่ะ
ขายสองเก้าเก้าหรืออยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะตัวละแปดสิบก็ได้นะคะได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะใครที่ตามหางานเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะแนะนำงานตัวนี้ได้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าก็เป็นแบบว่าพอดีนะคะไม่หนาไปไม่บางไปนะคะ
ใช่ค่ะพอดีพองามนะ
ค่ะ
ใส่ใส่ได้แต่ว่าถ้าจะเอาไปขายก็แนะนำให้ อ่าเอาไปซักนิดนึงนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เอาไปรีดอ่าถ้าเป็นเนื้อเชิ้ตนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นผ้าเชิ้ตนะอ่าหรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะลูกค้าจ๋าแนะนำให้เอาไปซักไปรีด
ใช่ค่ะ ค่ะ
รีดก็บรีดนี่ซักก็บซักนี่ต่างกันมากลูกค้าจ๋าผ้าจะเงาผ้าจะใหม่ขึ้นมานะลูกค้าจ๋าความใหม่ความเงาของเขาอ่าอย่าเพิ่งมาจากไลฟ์สดค่ะลูกค้าจ๋ามีอีกหนึ่งรายการนะเป็นหมวดเสื้อกีฬาเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยนะคะว่าเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงนะลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาจวดต่อเลยรายการที่สองนะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหนนะคะ
่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันมาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการ สนใจหมวดไหนสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าและก็พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ
สั่งสิ่งที่นี้พอดี
แทน แมนค่ะ
ต้องเอาภายในอาทิตย์นี้พอดีหมายถึงว่าจะส่งต่างจังหวัดนะ
ภายในอาทิตย์นี้นะลูกค้า ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องภายในอาทิตย์นี้ถามว่าอาทิตย์หน้าเราส่งไหมบริษัทเราส่งแต่ว่าขนส่งจะไม่กระจาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยากให้ขายช่วงปีใหม่จริงๆลูกค้าต้องภายในอาทิตย์นี้
ภายในอาทิตย์นี้
ต้องรีบสั่งค่ะเพื่อจะได้จัดส่งให้ลูกค้าเพื่อจะได้ทันขายช่วงปีใหม่นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็แจ้งลูกค้าแต่เนิ่นๆแล้วเนาะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าภายในอาทิตย์นี้เด้อใครจะสั่งของใครจะซื้อของใครจะสต็อกของนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่าสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ะคุมๆยั่วๆยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่คล้ายๆออกเป็นผ้าหนาปานกลางนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงแขนก็ค้าแขนสั้นค้าแขนยาวแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าอันไหนจะแขนยาวเยอะอันไหนจะแขนสั้นเยอะนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบมันจะเป็นแขนยาวเยอะบางกระสอบอาจจะเป็นแขนสั้นเยอะนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุณภาพเกรด
ค่ะ ค่ะ
A นะฟังไม่ผิดนะลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย นี่คือเกรด A นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทนี้ได้เลยทันทีนะคะลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย
สามพัน
อ่ะคุ้มๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะ
อ่ะ ค่ะ
อ่ะ
สามพันห้าร้อยบาท สามพันสี่ร้อยบาทตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟได้
สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋า
คุ้มๆนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ประมาณการ
ประมาณการ
นะคะส่วนที่เหลือนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ อ่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะเน้นเป็นผ้าหนาปานกลางนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ รถ ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะสามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าติดต่อบัตรได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ